เมื่อเปลี่ยนโค้ชจากชาบี อลอนโซมาเป็นอัลวาโร อาเบลัว การต่อสัญญาของวินิซิอุส จูเนียร์กับเรอัลมาดริดก็คืบหน้า และน่าจะใกล้ได้บทสรุปเร็วๆนี้ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวหรือว่านี่จะเป็นลูกรักของผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ต้องขึ้นมาคุมแทนชาบี อลอนโซชั่วคราวอย่างอัลวาโร อาเบลัวครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนแรกที่ข่าวออกมาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวกันเหรอกับการที่ในช่วงที่ชาบี อลอนโซเนี่ยยังเป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดอยู่ครับมีข่าวออกมาว่าวินิซิอุสเนี่ยต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดของเขาอย่างเรอัลมาดริดยังมีบางจุดที่ไม่ลงตัวแล้วก็บางสื่อเนี่ยนะครับรายงานถึงขั้นว่ามีผลจากชาบี อลอนโซคือโค้ชของเรอัลมาดริดด้วยทำให้วินิซิอุสยังไม่อยากขยายสัญญาออกไปครับตอนแรกแฟนบอลเรอัลมาดริดเนี่ยก็คิดนะครับว่าเอ้ยมันจะมีผลจากโค้ชอย่างชาบี อลอนโซขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอแต่เมื่อหลังชาบี อลอนโซครับได้ออกจากเรอัลมาดริดไปแล้วมันก็มีหลายๆปัจจัยครับแล้วก็หลายๆสิ่งที่ทำให้เรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้ววินิซิอุสเป็นคนหนึ่งเลยแหละครับที่น่าจะไม่ happy ตอนที่โค้ชของทีมชุดใหญ่คือชาบี อลอนโซครับณตอนนี้ครับอย่างที่เราทราบกันครับอัลฟาโร อาเบลัวครับก็ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวให้กับเรอัลมาดริดซึ่งตัวของอาเบลัวเองเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญกับนักเตะหลายๆคนอยู่แล้วในทีมนะครับแล้วหนึ่งในนั้นที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยนั่นคือวินิซิอุส จูเนียร์ตั้งแต่เกมแรกเลยครับที่เรอัลมาดริดเนี่ยนะตกรอบพ่ายอัลบาเซเต้ในโกปาเดเรรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเนี่ยนะครับถึงแม้จะเป็นการพ่ายแพ้และตกรอบแต่เชื่อไหมล่ะครับว่าอาเบลัวยังเอ่ยปากชมวินิซิอุส จูเนียร์อยู่เลยแล้วจนเวลาล่วงเลยมาอีก2แมตช์ครับตัวจริงที่ออกสตาร์ทตลอด1คนเลยนั่นก็คือวินิซิอุส จูเนียร์ใน line-up ของอาเบลัวและมีหนำซ้ำก็มีรายงานจากสื่อออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับไปในทิศทางตรงกันเลยครับว่าณเวลานี้ครับวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยดูมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญากับเรอัลมาดริดมากยิ่งขึ้นครับตั้งแต่ชาบี อลอนโซออกไปโดยล่าสุดนี้นะครับทางสื่ออย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ได้ออกมารายงานด้วยครับว่าข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ของเรอัลมาดริดที่ยื่นให้กับวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยยังคงวางไว้บนโต๊ะนะทางสโมสรและฟลอเรนติโน เปเรสครับต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปตอนนี้สโมสรกำลังรอการตัดสินใจจากตัวนักเตะคือเราก็พูดกันตามตรงนะทิศทางการต่อสัญญาของวินิซิอุสกับราชันชุดขาวเนี่ยก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับแล้วก็ยิ่งตอกย้ำกันเพิ่มขึ้นไปอีกครับจากเหตุการณ์ในเกมที่ทางราชันชุดขาวเนี่ยนะครับสามารถเปิดบ้านถล่มโมนาโกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 ไปในสกอร์6-1 ในเกมนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากครับว่าทัศนคติของวินิซิอุสเริ่มดีขึ้นครับเริ่มมุ่งมั่นเริ่มทุ่มเทให้กับทีมก้มหน้าก้มตาบ่นน้อยลงเยอะมากๆแล้วฟอร์มการเล่นของเขาครับก็ออกมาอย่างยอดเยี่ยมโดยเขาเนี่ยนะทำได้ถึง2แอสซิสต์กับ1ประตูครับแล้ว1ประตูที่เขาสามารถทำได้ในเกมวันนั้นเนี่ยนะก็ มีจังหวะที่ทางวินิซิอุสเนี่ยนะครับวิ่งไปดีใจกับผู้จัดการทีมอย่างอัลวาโร อาเบลัวด้วยนะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราแทบไม่เคยเห็นเลยครับในยุคที่ชาบีอลอนโซเป็นโค้ชให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยจังหวะที่วินนี่วิ่งเข้าไปกอดใส่ผู้จัดการทีมอะไรแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันมาสักพักแล้วตั้งแต่คาร์โลอันเชลอตติเนาะแต่ณเวลานี้กับอาเบลัวมันเกิดขึ้นแล้วครับแล้วเมื่อจบเกมนั้นไปครับวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยก็ได้เป็น Man of the Match ไปเลยแล้วก็มีนักข่าวครับมาสัมภาษณ์วินิซิอุส จูเนียร์เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดนะวินิซิอุส จูเนียร์ครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีความกังวลใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาของผมเลยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับท่านประธานและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก็นั่นแหละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะให้สรุปง่ายๆแบบสั้นๆเลยคือณตอนนี้ครับวินิซิอุส จูเนียร์มีโอกาสและมีแนวโน้มในการที่จะต่อสัญญากับเรอัลมาดริดมากขึ้นแล้วครับจากตอนแรกที่มันดูล่อแร่ล่อแร่ในช่วงชาบีอลอนโซคุมทีมเนาะรวมไปถึงแบบหลังจากชาบีเพิ่งออกไปโดนแฟนบอลในสนามโห่เนี่ยเราก็อยากที่จะดูปฏิกิริยาของเขาว่าเขาจะพัฒนาตัวเองขึ้นไหมหรือว่าเขาจะน้อยใจแต่ดูจากทิศทางตรงนี้ครับเหมือนตัวของเขาจะพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นเพื่อพิสูจน์และเพื่อทำให้แฟนราชันกลับมารักเขาอีกครั้งนั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ